โอ้เหี้ย สวัสดีทุกคนวันนี้เรามากับ Candy เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาเล่นอยู่ในแมพดอยาทาวเวอร์นะครับทุกคน ใช่ทุกคนเราเล่นแมพดอลลาร์ทาวเวอร์คนที่เป็น FC พี่แม่คุงนี่แหละ ใช่ครับทุกคนนี่ดู FC อันนี้คือ FC นะทุกคนก็คือผมเอง กูนี่แหละ FC ไม่ใช่ใครหรอกอุ้ยเหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ย เหี้ย <laughs> ก็ขอไปกับหยาบด้วยนะ ก็แบบเสียงไม่โอเคด้วย โอ้ยมึงแบบดอลลาร์ทาวเวอร์อิมมี่แม่คุงนี่มึงนี่สร้างแบบอะไรยากอะไรขนาดนั้น ใช่ครับทุกคนอันนี้คือ map ของพี่แม็กกุ้งนะทุกคน หรือแม็กโคก็ได้นะ ทำไมกูร่วงวะ ทุกคนมีคนเป็นควายด้วยนะทุกคน ตอนที่ผมไปเดี๋ยวผมจะบอกอะไรนะทุกคน ตอนที่ผมไปโรงเรียนน่ะ ผมมีน้องที่ชื่อว่ามิวจิกนั่นแหละครับทุกคน มันน่ะเป็นคนที่ชอบขอโทรศัพท์ผมประจำมันบอกผมไปว่ามันจะเอาไปจีบผู้ชายที่ไหนได้ครับทุกคนเออผู้ชายแบนบ้านแล้วน้องกรี๊ดดังลั่นทั่วบ้านกูก็จะตบหัวเขกกระบาลน้องแล้วแหละ แต่ผมไม่กล้าทำครับ เดี๋ยวเด็กร้องไห้ <laughs> ใช่ครับ ซึ่งน้องมันเล่นมือถือผมที่ผมทำคลิปตอนนี้แหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึง ไอพี่แม่คุงใครสอนมึงทำเนี่ยไอ้เฮียยากชิบหายเลย ใช่ทุกคนค่ะ FC พี่แม็กคุงจริงๆ มันก็จะรู้แบบนี้แหละ ว่ามันบั๊กแหลกแค่ไหนอ่ะอุ้ยเฮียเกือบ ก็ผมพูดตรงๆให้เลยนะ มันเล่นยากมากไอ้เฮียยากกว่าออบบี้ธรรมดาอีก เนี่ย มันยากจริงเนี่ย ผมก็จะตุยแล้วแหละ เกือบตุยไงกู อ้า เฮียกูร่วงมาต้นเลย ใช่ทุกคนผมเป็น FC พี่แม่คุงแม่งร่วงต้นเกมเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเกือบร่วงหมดร่วงหมดผมตบเคกบาลเลยนั่นน่ะ ก็แบบแล้วก็เป็นคนอะไรอย่างเงี้ย แบบคนรักพี่แม็กคุง แต่ว่าแอบแอบบ้าบ้านิสัยพี่แม็กคุงอยู่ ใช่ทุกคนคือผมนิสัยมันพี่แม็กคุงมาก เหมือนเป๊ะเดะเลย แต่อาจจะแตกต่างกันหน่อย มึงมันเล่นยากเฮ้ยเฮียกูร่วงเลย ก็แบบพี่แม่คุงใครสอนมึงสร้างไว้เฮีย ใช่ทุกคนเรามีใครมีพี่แม็กคุงแบบนี้ป่ะแบบผมรักพี่แม็กคุงมาก แล้วพี่แม็กคุงมันจะสร้างแบบนี้มาหาปิตาอัปเดตทำไมล่ะกูเล่นยิงเล่นไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนเลยเมื่อก่อนยังเล่นได้อยู่เลย เมื่อก่อนแม่งเล่นง่ายแต่ตอนนี้แม่งไม่ง่ายแล้วกู ผมไปเจอดาดคำถามมาว่า ดอลลาร์เป็นตัวอะไรแล้วผมบอกเฉลยน้องมิวสิกไปว่าดอลลาร์คือควายแล้วน้องก็บอกว่าดอลลาร์คือควาย นั่นแหละเดี๋ยวเราก็แบบ ปวดปวดเจ็บๆว่ะเดี๋ยวผมจะเล่นแมปอันนั้นให้ดูแมป Blox Fruits อะแต่ผู้ติดตามกูยังไม่ถึง300เลยกูก็ขี้เกียจทำด้วย ใช่ทุกคนผมไม่ค่อยมีว่างทำหรอกงานยุ่งทำไมกูร่วงวะ กูร่วงเป็นมะม่วงกี่รอบแล้วเนี่ย ใช่ครับทุกคนผมร่วงมากี่รอบไม่รู้เลยแหละเราก็ว่างั้นแหละว่าพี่แม่คุงมันเป็นคนยังไงวะ เฮีย ก็ขออภัยคำหยาบเหมือนเดิมเด้อเพราะคำหยาบผมพูดประจำวันเลย ใช่ทุกคนคำหยาบอะผมพูดประจำอยู่แล้วส่วนไม่ใช่คำหยาบอะผมอะไม่ค่อยพูดประจำหรอก เฮ้ย มันไม่แฟร์เลย ผมจะพูดแบบนั้นเลยว่ามันไม่แฟร์ขนาดนั้นหรอกมันไม่แฟร์จริงด้วย คือเราแบบ ทุกคนอยากให้ผมแต่งชุดผู้หญิงปะมันจะมีคลิปหนึ่งอะเป็นคลิปแมคโครซึ่งผมแต่งชุดผู้หญิงแล้วไง แต่งให้แล้วไง แต่อันนี้ผมแต่งชุดเป็นนี้ก่อนนะเพราะผมใส่ชุดคู่เพื่อน โอ๊ยพี่แม็กคุง ก็ผมจะตบเขกกระบาลพี่แม็กคุงได้ปะเนี่ยแม่งเล่นโคตรยากเลยทุกคน ใช่ครับทุกคนผมอยากจะตบเขกกระบาลพี่แม็กคุงเลยว่ามันเล่นยากมากแค่ไหนอะ <laughs> พี่แม็กคุงไม่เอาเวอร์ชันเก่ามาอยู่นี่เลยมึงนี่ กูตบเขกกระบาลนี่ใช่ครับทุกคนพี่แม็กคุงมันเป็นแบบ แม่งเล่นยากชิบหายมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเล่นง่ายมากแต่ตอนนี้ไอ้เหี้ยกูอยากตบเขกกระบาลพี่แม็กคุงไหนว่าพี่แม็กคุงใครเป็นผู้สร้างวะ ผมว่าพี่แม็กคุงอ่ะผมดูจากทรงแล้วเพราะผมเคยเล่นมาแล้ว <laughs> ไม่ คือผมร่วงมาหลายรอบแล้วคือพี่แม็กคุงมึงสร้างอะไรของมึงเนี่ยมึงมาเล่นไหมมึงสร้างเองมึงลองมาเล่นไหมมันยากมากไหม ใช่ทุกคนครับแมปนี้เป็นแมป ดอร่า ทาวเวอร์ นะลองไปเล่นกันได้นะ มันจะมีโหมดคู่โหมดเดียวโหมดทีมก็มีนะทุกคน โหมดทีมคือ4คนโหมดคู่มี2คน โหมดเดี่ยวก็มีคนเดียวเหมือนกูแหละ ผมได้คนตอนนี้ผมอยากจะปวดหัวกับพี่แม่คุงจริงๆว่ะแม่ง เฮ้ย อีปลาดุกส้นตีนนี่ ผมไม่ได้ด่าพี่แม่คุงนะแค่พี่แม่คุงมาดูคลิปผมผมไม่ได้ด่าพี่แม่คุงเลยไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าเลยนะ ไม่ได้ด่าเลยไม่ได้ด่าพี่แม่คุงหน่อยทุกคนอย่าไปบอกความจริงกับพี่แม่คุงนะว่าผมไปด่าพี่แม่คุงนะอย่าไปบอกนะ ผู้สร้างนี่กูอยากเขกกับบานมึงจริงว่ะ กูร่วงมากี่รอบแล้วเนี่ย ก็แบบเราจะทำไปสักประมาณหลายชั่วโมงอยู่แม่งกว่าจะรอดได้ เป็นหลาย 5,000 ชั่วโมงแหละ ก็แบบ เราก็แบบเป็นคนที่แบบรักพี่แม่คุงจริงแหละแต่บางทีก็โกรธพี่แม่คุงตรงที่สร้างแมปนี่แหละ ช่างแม่งไปเถอะก็ ขอแค่นี้ตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย